เป็นดาภา
ไอซ์เนี่ยนะครับไอซ์บางบอนมาก็น่าจะมาถึงไอซ์รัชนกนะวันนี้วันนี้นะเดี๋ยวรอฟังว่าศาลจะ
ใช่ใช่
ถอนประกันหรือไม่ยังไง
เพราะว่าคุณอาจารย์ชื่ออะไรนะพี่ก้องอาจารย์ท่านหนึ่งเนี่ย เป็นอินฟูในโลกออนไลน์ด้วยเนี่ย
อ่า
ท่านไปยื่นขอถอนประกัน
อ่าอ่าใช่ใช่
อันเนื่องมาจากว่าไอซ์เนี่ยได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวเพื่อไปสู้อุทธรณ์
อืม
ห้าแสน
อืม
สามแสนเนี่ยเป็นเงินสดอีกสองแสนเนี่ยใช้ตำแหน่งของนายชัยธวัฒน์ตุลาธน
อืม ครับ
ที่เป็นหัวหน้าพรรคตอนนั้นยังเป็นสสอยู่ปรากฏว่าพอพรรคก้าวไกลโดนคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญทั้งยุบพรรคแล้วก็ตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคสถานะความเป็นสสของคุณชัยธวัฒน์ก็หมดไปดังนั้นเนี่ยก็ต้องเอาเงินไปวางในตำแหน่งนี้แทนไม่แน่ใจว่าเอาสสเนี่ยไปค้ำแทนกันได้หรือเปล่านะคะแต่ที่ทางผู้ร้องเขายื่นค้านไปด้วยเนี่ยก็เพราะว่าบางพฤติกรรมของไอซ์รักชนกเนี่ยยังไปกระทำการซ้ำกับที่ถูกตัดสินไป
เป็นสส อืม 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 คือ ไม่ใช่แค่เรื่องทุนประกันอย่างเดียวและเรื่องพฤติกรรมของ
เออใช่ ใช่
อ่าผู้ต้องหา
ค่ะ
ด้วยนะครับเดี๋ยวรอนะนะวันนี้วันนี้น่าน่าจะสายๆหน่อยนะฮะอาจจะมีข่าวออกมาจะรายงานให้ทราบเลยนะครับ
ค่ะ วันนี้ใช่ไหมพี่กองอ่า อ่าอ่า ค่ะ